ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ที่ผ่านมา เราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่เสียใจด้วยอะ ที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เราโอเค แล้วเราก็ยอมรับทุกอย่าง ถามว่าเสียใจไหม แน่นอนนะ เสียใจชิบหาย แต่ก็จะทำอะไรได้ล่ะ ในเมื่อมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะ เราแค่ต้องผ่านไปให้ได้ สู้ๆ นะ